สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ ย้อนรอยแตงโมนิดาเคยรถคว่ำก่อนเกิดเหตุตกเรือที่สะพานพระราม 7เกิดเหตุสุดช็อกขึ้นกลางดึกของวันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 หลังจากที่มูลนิธิร่วมกตัญญูแจ้งข่าวว่ากำลังเร่งหาร่างของดาราสาวแตงโมนิดาโดยเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนพี่ยอดกู้ภัยคนดังของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้แจ้งข่าวในไลน์กรุ๊ปว่าด่วนนคร45แจ้งเป็นข้อมูลมูลนิธิร่วมกตัญญูส่งทีมกู้ภัยทางน้ำไปตรวจสอบรับแจ้งมีคนในวงการบันเทิงตกน้ำจมหายที่ใต้สะพานพระราม 7พี่ๆช่วยหาข้อมูลด้วยว่าเป็นใคร หลังจากนั้นก็ได้มีพิธีกรวงการบันเทิงชื่อดังแจ็คกรีนได้ออกมาเปิดเผยว่าดาราคนดังกล่าวคือนักแสดงสาวคนดังแตงโมนิดานั่นเองอย่างไรก็ตามการตรวจสอบพบว่านักข่าวของไทยรัฐทีวีได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทบริเวณใกล้เคียงสะพานพระราม 7 ตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหายังไม่พบตัวและยังเขียนต่ออีกว่าเวลา 23 นาฬิกามีเรือขับออกมากลางแม่น้ำเจ้าพระยาในเรือมีชาย 3 คนหญิง 3 คนเรือออกจากสะพานสังฮี่มุ่งหน้าจังหวัดนนทบุรีจุดเกิดเหตุอยู่ฝั่งนนทบุรีเบื้องต้นทราบว่าหญิงสาวที่พลัดตกลงไปเป็นดาราช่อง 7 แตงโมนิดาตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังระดมทีมชุดประดาน้ำไปที่เกิดเหตุ หากย้อนรอยอุบัติเหตุของนางเอกสาวแตงโมนิดาครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2550 เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขับรถโฟล์คสวาเกนเปิดประทูนพลิกคว่ำบนทางด่วนทำให้ร่างกระเด็นออกจากรถใบหน้าและร่างกายคลูดไปกับพื้นจนหวิดเสียโฉมเหตุการณ์ครั้งนี้สาวแตงโมต้องเก็บตัวพักฟื้นกว่า 2 เดือนก่อนจะออกมาปรากฏตัวต่อสื่อพร้อมกับโชว์บาดแผลที่เกิดขึ้นเจ้าตัวบอกว่าเกิดจากอาการหลับในก่อนจะหักเลี้ยวกระทันหันเพราะรถเสียหลักข้ามเลน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ